นันท์ทองประเสริฐนะครับ แล้วก็หน่วยงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดหรือว่าทุกท่านที่ได้กรุณาสละเวลามาในวันนี้ แล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือดังให้กับประธานสมาพันธ์ SME Thai จังหวัดสมุทรสาครครับ ที่ได้แย่งชิงโอกาสมาสู่จังหวัดสมุทรสาครนะผมใช้คำพูดนี้ครับทำไมครับ เพราะว่าโอกาสไม่ได้เกิดขึ้นตลอด แต่เราต่างหากที่ต้องไขว่คว้าหาโอกาส ในเมื่อท่านประธานเนี่ยกล้าที่จะดึงงบประมาณมาสู่จังหวัดสมุทรสาครแล้วเนี่ยกำลังสำคัญอยู่ที่พวกท่านนะครับ ท่านจะช่วยท่านประธานเนี่ยหาเยาวชนที่อยู่นอกระบบการศึกษาเนี่ยมาเรียนในวันที่ 28 ถึง 30 นี้ ให้ครบขั้นต่ำคือ 50 ท่าน ได้ไม่ได้ครับ ได้ไม่ได้ครับทุกท่านครับต้องช่วยท่านประธานสมาพันธ์นะครับ ขอบคุณครับ เพราะว่าท่านจัดเป็นที่แรกครับ ที่แรกก็คือ 28 ถึง 30 กรกฎาคมนะครับ ก็คือตรงกับวันเฉลิมนะฮะของรัชกาลที่ 10 ของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดนะครับ แต่พวกเรานะครับที่จะสรรหาเยาวชนนะครับ ให้เข้ามาได้รับรู้เรียนรู้วิชาด้านช่าง แถมช่างยังไม่พอเป็นช่างของยานยนต์สมัยใหม่ เอ๊ะมันใหม่ยังไงอ่ะ แล้วยังไม่พอมันเรียนด้วยไอ้นี่มันเรียนด้วยไอ้นี่มันเรียนด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลอ่ะเนี่ยมันเรียนด้วยไอ้นี่อ่ะปกติขออนุญาตนะครับที่ต้องกระทบทางท่านผอ.นะครับ ที่ท่านได้กรุณาให้สถานที่ เด็กเรียนโดยทั่วไปตั้งแต่สมัยไหนผมว่าตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะฮะก็เรียนจากกระดานชนวนเราคงรู้จักกระดานชนวนนะฮะจากกระดานชนวนก็มาเป็นชอล์กนะฮะใหม่ๆผมก็นั่งแถวหน้าแล้วครับ พอชอล์กมากๆพวกพ่อแม่ก็บอกไปนั่งแถวหลังเถอะ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่เด็กหลังห้องไม่ได้เจตนาครับ แต่บังเอิญ